ตอนนี้นะครับน้องภูมิอยู่ใน Kids Club ของโรงแรมนะครับ ไปเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ไปทางไหนอะขึ้นทางไหนอะ
ไปดูนะเดี๋ยวจะพาไปดูกัน
โอ้ยนี่มันเหมือนฮาร์เบอร์แลนด์เลยนะเนี่ยไปแล้วครับ ในโรงแรมก็มี Kids Club ด้วย ขึ้นได้หรอ โอ้โหมันช่องมันเล็กอะพ่อจะขึ้นได้ยังไงอะเนี่ย ลองดู ไปเลยครับ ขึ้นไป มาโหขึ้นมามันเห็นข้างล่างนะครับ อุ้ยมันเห็นสวนน้ำเลยอยู่นู่นน่ะ
ร้านอยู่นู่น
แล้วน้องภูมิจะไปตรงไหนครับไซเดอร์เหรอ
ไม่ใช่
ไปได้อีกเหรอ อ้าว ไปเลย
ไม่เร็วสัก
เอามีไดโนเสาร์สองตัวอยู่ตรงนี้
มาดูวิวตรงนี้
ตรงนี้สามารถดูวิวเพื่อนๆที่อยู่ข้างล่างได้ เอาน้องภูมิมันเข้าไปช่องนั้นได้ด้วยอ่ะน้องภูมิเข้าไปเลย เดี๋ยวพ่อรอดูอยู่ตรงนี้นะ ไหนมีน้องภูมิหรือเปล่า นี่มาแล้ว น้องภูมิมาแล้วครับ มาเลย โอเค
ไซเดอร์จะ
นี่เราลองไปสไลเดอร์ข้างล่างไหม
ได้
โอเค เดี๋ยวภูมิจะไปสไลเดอร์ให้ดูนะครับผม โอ้นี่เพื่อนสไลด์ไปแล้ว ภูมิไปเลยภูมิ
แม่เองก็ยังไป
เอานี่ FC น้องภูมิปะเนี่ยใช่ไหม นี่ FC ภูมิไงที่รักภูมิอ่ะใช่ป่ะ โอ้ยระวังนะครับ ไป โอ้โห นี่นะครับตอนนี้น้องภูมิก็อยู่ในบ่อบอลแล้วโอ้โห มีบอลเต็มเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับน้องภูมิก็พามาเที่ยวที่โรงแรมที่เชียงรายนะครับน้องภูมิ
กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะเจอกันใหม่บ๊ายบาย